การทอดกฐินตามหลักแล้วจะจัดขึ้นภายในหนึ่งเดือนหลังจากวันออกพรรษา โดยวัดที่สามารถทอดกฐินได้นั้น ต้องมีพระภิกษุจำพรรษาอย่างน้อยห้ารูป และผ้าที่นำมาถวายต้องถูกต้องตามพระวินัย ที่สำคัญแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้ปีละหนึ่งครั้ง ดังนั้นบุญกฐินจึงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะทำได้ยาก อานิสงส์ได้ทั้งผู้ถวายและพระภิกษุผู้รับ ในแต่ละปีก็มีพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาให้ความสำคัญในการทำบุญและสร้างกุศลกันมากขึ้น ล่าสุดเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา พลเอกพีรสารรัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์ ประธานอุปถัมภ์ฝ่ายฆราวาสและคณะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพ จัดงานทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนขึ้น เพื่อสร้างอุโบสถให้กับวัดผาแดง ตำบลดอนเมือง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เรียกได้ว่าพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงาน ทั้งประธานและชาวบ้าน ก็ได้สร้างกุศลผลและบุญอย่างยิ่งใหญ่ อิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้า สำหรับวัดผาแดง เป็นวัดที่อยู่ในเขตสุดชายแดนของอำเภอสีคิ้ว ที่ยังขาดอุโบสถในการทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ และการบำเพ็ญกุศล บรรพชาอุปสมบทของลูกหลานพุทธศาสนิกชนชาวพุทธ ที่เน้นความเรียบง่ายแบบพอเพียง แต่ให้แข็งแรงทนทาน เป็นศิลปกรรมแบบเรียบง่ายสมัยใหม่ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ในการใช้สอยมากที่สุด